สวัสดีครับ วันนี้ผมมีงานส่งลูกค้าอยู่1เล่ม ส่วนอีก2เล่มนี้ ยังว่างอยู่นะครับ ท่านใดสนใจก็ ติดต่อเข้ามาได้ เดี๋ยวเรามาดูเล่มแรกที่จะส่งลูกค้าวันนี้ครับ เป็นใบเหล็กแหนบ ขนาด 5 นิ้วครึ่ง เป็นใบขัดเงาตอกลาย คอสแตนเลส ท้ายด้ามเป็นรูปหยดน้ำ เล่มนี้จะส่งลูกค้าวันนี้ครับ ส่วนเล่มที่2เล่มนี้ยังว่าง เป็นใบขนาด 5 นิ้วครึ่ง ใบขัดเงา ตอกลาย คอเป็นสแตนเลส ท้ายด้ามรูปหยดน้ำ ฝักด้ามไม้พยูง เล่มนี้ยังว่างครับ เล่มนี้ราคา 1,450 บาท ยังว่างท่านใดสนใจ ก็ติดต่อเข้ามาได้ครับเหลือเล่มเดียวครับ ส่วนเล่มนี้ เป็นงานที่ลูกค้าสั่ง แล้วเก็บ เงินปลายทางแต่พอผมส่งของแล้วลูกค้าไม่รับของ งานก็เลยตีกลับมา เป็นใบเหล็กแหนบ ขนาด 7 นิ้ว ทิ้งผิวไฟ ใบตอกลายครับ สันหนาราวๆ 5 มิล เล่มนี้ ยังว่างเหมือนกันครับ ราคา 1,250 บาทรวมส่ง ท่านใดสนใจปิดก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมมีของพร้อมส่ง ส่วนวันนี้จะออกไปส่ง ของให้ลูกค้าเล่มนี้ลูกค้าส่งที่อยู่มาแล้ว ขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ